อยากจะดูภาพความเสียหายอีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งต่อเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้น้ำท่วมปีนี้ขยายวงกว้างไป สามสิบสาม จังหวัดทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะนอกจากน้ำเหนือที่จะไหลลงมาสู่ภาคกลางฝนก็จะตกซ้ำๆย้ำๆในหลายที่นะคะทำให้หลายจังหวัดยังมีความเสี่ยงเรื่องน้ำจุดใหญ่โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากน้ำท่วมปีนี้นาข้าวเชียงรายเสียหายไปเยอะแล้วเชียงรายนี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวเหนียวที่สำคัญมากของประเทศไทยเขามีข้าวเหนียวสายพันธุ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นที่รู้จักกันดีนะคะหลังจากที่น้ำท่วมรอบนี้ชาวบ้านได้แต่ยืนมองความเสียหายปลูกมาห้าเดือนกว่าๆยังไม่ทันได้เกี่ยววันนี้เสียหายทั้งหมดนะคะติดตามภาพความเสียหายและความรู้สึกของคนเชียงรายจากทีมสื่อพลเมืองค่ะ
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิสองฝั่งเลย ขายด้วยกินด้วยเก็บไว้กินด้วยครับไม่เหลือ
แต่ขายกินกินกับไม่กินขายกับไม่ขาย
ปีนี้ก็มันเอา ถึงน้ำมันถึงปุ๋ยก็เป็นแสนป่ะเนาะ
ภาพความเสียหายของนาข้าวหลังน้ำลดที่บ้านใหม่กือนาตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่ในวันนี้ชาวบ้านทำได้เพียงยืนมองต้นข้าวในนาข้าวของพวกเขาที่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ถึงแม้บางส่วนนั้นจะเน่าตายแล้วแต่ก็ยังคงมีความหวังหลังจากที่รอเก็บเกี่ยวมากว่าห้าเดือนซึ่งเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนรวงข้าวที่อยู่ในนาก็จะพร้อมให้เก็บเกี่ยว
นี่นะ
อ่า
ไปยันโค้งต้นต้นนะต้นกล้วยนะครับแล้วเจ้านู้นอีกเจ้าหนึ่งแต่เจ้านู้นอยู่ข้างในบ้าน
อ่า อ่า ครับแต่ของคุณลุงนี่ก็คือตั้งแต่นี่
ครับผม
ที่ล้มๆเนี่ยใช่หมดเลย
ใช่หมดเลยแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งครับ มันสองครั้งสามสามครั้งละ
อืม
ท่วมสามครั้งแล้วครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิสองฝั่งเลย ขายด้วยกินด้วยเก็บไว้กินด้วยครับไม่เหลือจะเกี่ยวเร็วๆเนี่ยครับ
อืม
จะเกี่ยวไม่ได้แล้วก็ เจ้านี้ก็จะเกี่ยว เจ้านี้ก็เละเหมือนกันนะครับ
อืมอันนี้ก็คือปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
สิบแปดไร่ครับ
สิบแปดไร่
ทั้งนู้นอีกสิบไร่ทั้งนี้อีกแปดไร่รวมสองฝั่งเนี่ย
สองฝั่งรวมสิบแปดไร่
ครับ
เกี่ยวกันเนี่ยก็เดี๋ยวมันเข้าเริ่มจะออกงวงเริ่มเลี้ยงกันพ้องกันจะน้ำมันอย่างนี้เหี่ยกัน
ได้เกี่ยวกับคิดว่าจะได้เกี่ยวกับ
ก็ได้เกี่ยวบัดเต็มร้อยอ่ะ
มันมันมันออกแล้วมันจะดีกันแล้วมันเจ้ามันมาตายแล้วมันงวงมันลุกงวงมันน่ะมันจะดีก็เกสรมันมามีแล้ว
ล้มหมดเนี่ย เออ
เนาะ มันก็แต่งไปเฮียกะ กินก็ไม่ได้กินขายก็ไม่ขายอ่ะ
เออแล้วจะไปเข้าไหนกินนั่น
ก็ป่นช่วยมันก็กินตามนั่นกันเนาะหมดมันก็เสาะหาใหม่กะ
นาข้าวที่เสียหายไปนั้นเท่ากับรายได้ทั้งหมดที่พวกเขาจะได้รับในปีนี้หายไปด้วยเช่นกันแต่หนี้สินที่พวกเขากู้ยืมมาเพื่อลงทุนไม่ว่าจะเป็นค่าไถค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปลูกค่าปุ๋ยรวมไปถึงค่าแรงยังคงอยู่และชาวบ้านยังต้องแบกรับหนี้สินนี้ต่อไป
อันนี้ลงทุนไป ทั้งหมดมัน สามหมื่น
ฝั่งนี้สามหมื่น
เออแล้วเกี่ยวนะแล้วก็นั่นอีก ทั้งหมดหกหมื่นอ่ะ ทางเจ้าของขายทั้งหมดนะ ก็สองหมื่นห้า แล้วก็รถปลูกหมื่นหก แล้วค่าปุ๋ยอีกแปดพัน
ปีนี้ก็มันเฮาถึงน้ำมันถึงปุ๋ยก็เป็นแสนป่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็นาหนักเนาะ นี่ขนาดว่าเฮา กาบรถปั่นเฮายังไม่ได้จ้างพุ่นเนาะเฮา รถมีเองอ่ะ เจ้ากระปุกอ่ะก็พันสองแล้วก็น้ำกะรถเฮายังบ่คิดเฮาคิดกับน้ำมัน แฮงเฮาก็ยังบ่คิดเตี่ยถ้าคิดแฮงเฮาก็มันเยอะอยู่ <laughs> อืมแต่รัฐบาลสิช่วยเฮาจั่งใดหมอเฮาได้มาช่วยกับมันนี่สักกึ่งเฮาก็ยังว่าพอดีอยู่เนาะ อืม
ถ้ารัฐบาลช่วยก็เอาทุนขอปรับพื้นนาฝั่งนี้ก่อนนะ
อ่า
ไม่มีไม่มีเงินจะปรับปรับพื้นนาเนี่ยที่เป็นทรายนะ
อ่า
ว่าที่มันเป็นทรายอยู่นั่นนะครับ
ครับ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเหมือนกันเศร้าอะ <laughs> ไม่รู้ทำไงทำใจอยู่ครับ
นาข้าวที่เสียหายไม่อาจฟื้นฟูให้กลับมาเป็นเหมือนเก่า แต่สิ่งที่ชาวบ้านจะต้องรีบทำคือการทำนารอบใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยรอความหวังจากมาตรการเยียวยาจากทางภาครัฐ ที่จะช่วยให้พวกเขามีทุนในการปลูกข้าวรอบใหม่อีกครั้ง
จนถึงตอนนี้นะคะ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์รายงานสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่มในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยระบุเลยว่าเชียงรายมีพื้นที่ทางการเกษตร ได้รับผลกระทบในจังหวัดเชียงรายทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่นะคะ ต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาเกษตรกรด้วย รวมไปถึงยังต้องสำรวจความเสียหายกันเพิ่มเติมหลังจากนี้ค่ะ
พูดถึงเรื่องการเยียวยาจริงๆพอพูดถึงความเสียหายในพื้นที่การเกษตรก็ต้องจับตาไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ